สวัสดีครับ วันนี้จะมาร้องเพลง รักแล้งเดือนห้า จะรับฟังครับ ย่างเข้าเดือนห้า น้ำท่าก็แห้งขอดคอง เมื่อยามได้มองผืนนาเป็นลองแยกแตกแห้ง ต้นหญ้าสดเขียว ก็พรานแห้งเหี่ยวกอบแดงพื้นหน้าหน้าแล้งเหมือนดวงใจแห้งแยกแตกเป็นแผล ย่างเข้าเดือนห้าแก้วตาคู่รักเปลี่ยนใจ รู้ไหมว่าใครเฝ้าควรหวนให้จิตใจปรวนเป สิ้นความสดใส นั่งคึมซึมใต้ต้นแค่เหมือนคน พ่ายแพ้ หัวใจเป็นแผลรักเฝ้า ระบม ลืมหมดสิ้นรอรักเก่า น้องลืมร่มเงาใต้ต้น สะเดาและซุ้มลันทม น้ำแห่งเดือนห้า น้องก็นี่นาไปตามสายลม ทิ้งไว้เพียงกีบลันทม ให้มันเฉาแห้งเหี่ยวตาย ย่างเข้าเดือนห้า ท้องฟ้าแห้งแล้งเมฆลอย พื้นนาก็คอยน้ำฝนจะลอยล่วงหล่นเลียงลาย ดังหนุ่มคอยสาวเห็นที่จะเศร้าใจตาย น้องช่างใจร้ายยามหัวใจชายทิ้งได้ ลงคอ ครับจบแล้วครับ